เนี่ยผมก็คือตั้งอยู่ใน ก้อนหินก้อนใหญ่มากนะครับ ผุพังไปตามกาลเวลาครับผม น่าจะเป็น พระพุทธรูปนะครับที่พังนะที่แตกที่หักนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ จุดนี้ โอ้ อันนี้นะครับนี่ อ่าผมว่าน่าจะเป็นห้องน้ำครับ เห็นเป็นเป็นอ่างน้ำนะเห็นไหมครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแสงลงมานะครับเห็นไหมคือไม่ได้เปิดไฟนะครับ จุดนี้นะ โอ้ อัศจรรย์มากนะครับ สวัสดีครับ ผม aun คนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับ วัดถ้ำแก่นจันแดงนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ผมจะพาไปสำรวจถ้ำนะครับผม แต่ตอนนี้นะผมยืนอยู่ในบริเวณวัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาไหว้พระกันก่อนนะจุดนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับภายในวัดนะครับ ก็จะมีเจดีย์นะครับผม นี่องค์ใหญ่มากนะครับ ก็จุดนี้นะครับจะมี รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเป็นแท่นรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ วัดถ้ำแก่นจันแดงตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ โอ้ เกือบหกสิบปีนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นแทงน้ำนะครับ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นศาลาเป็นกุฏิเก่าเนาะครับ ที่พระท่านไม่ได้ใช้แล้วนะผมว่านะครับ ก็จะผุพังไปตามกาลเวลาครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นนะครับ เป็น น่าจะเป็นศาลาโรงครัวอะไรหรือเปล่าเนาะนะครับ ก็น่าจะปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับ ตรงนี้เป็นกุฏิพระนะครับ กุฏิหลังนี้ก็น่าจะปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับ นะครับ โอ้โห ก็คือปลวกนะครับ กินไปหมดแล้วนะ เนี่ยผมก็คือตั้งอยู่ใน ก้อนหินก้อนใหญ่มากนะครับ ผุพังไปตามกาลเวลาครับผม ครับโอ้โห คือผุผุพังไปแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ ก็คือผนังนะครับผมโดนปลวกกินไปหมดแล้วนะครับ พื้นก็ผุไปแล้วครับผมขึ้นไม่ได้นะผมว่าถ้าขึ้นไปนี้ก็คือมีโอกาสนะครับไม้ที่จะหักได้นะครับ นี่ ประตูหน้าต่างนะครับผม นี่ครับโอ้โห น่าจะสร้างมานานแล้วครับผมเพราะว่าไม้นี่คือ โชว์ลายร่องลึกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นระหว่างก้อนหินสองก้อนนะครับเป็นรอยแยกเห็นไหมครับก็สร้างทับไว้เลยนะครับผม ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่มีก้อนหินนะผมว่า กั้นเป็นกำแพงด้วยนะ ก็โซนนี้นะพระท่านน่าจะไม่ได้ จำพรรษาอยู่นะครับผมท่านน่าจะอยู่ด้านบนนู่นนะครับ ครับก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะนะครับ นี่ โอ้ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นปลาไหลเผือกหรือเปล่านะครับ นี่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 ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่นี่ แต่ใบเขาทำไมออกเป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหม ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับใบสวยมากเลยเนาะ สีออกเหลืองๆขาวๆนะครับ มองไกลๆนึกว่าต้นปลาไหลเผือกที่จริงไม่ใช่นะครับ ครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้โห น่าจะนานมากๆนะครับผม คือคานด้านบนก็คือผุพังไปหมดแล้วครับ ไม้เปื่อยไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีสองห้องนะครับ สร้างแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็ผุพังไปเหมือนกันนะครับ คือตั้งแต่กล้องผมตกเขานะครับผมรู้สึกว่าภาพมันมัวๆไม่ชัดเนาะนะครับถ้าภาพไม่ชัดมันสั่นมากก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะสั่นแบบ สั่นแรงมากๆนะครับแล้วก็ภาพออกแตกๆจักหน่อยนะครับ น่าจะเกิดจากการตกเขาแน่นอนเลยครับผม ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ตรงด้านนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนศาลานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยนะครับ อ่ะลูกแมว ครับลูกแมวตัวเล็กนะครับไต่ไปใน เขานะครับ ในผมจุดนี้นะครับจะเป็นนะครับหอเนาะเป็นศาลานะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่นะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ผมสังเกตดูนะครับหอนี้จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นฮวงจุ้ยของประเทศจีนเนาะนะครับเขา นิยมทำเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างเหมือนได้ยินเป็นเสียงน้ำดังมากนะครับ โอ้ ด้านล่างผมว่าน่าจะมีน้ำตกนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาถึงนะครับทางลงไปถ้ำแก่นจันทร์นะครับผม นี่ลูกศรเขาชี้ไปทางนี้นะครับ ชี้ไปทางนี้นะ ใช่ไหมล่ะครับแต่ทางทำไมมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับป้ายบ่อน้ำทิพย์แม่ธรณีนะครับ น่าจะเป็นทางนี้ครับผมเดี๋ยวนะฝั่งนี้นะครับผมเหมือน เห็นเป็น เขาทำก้อนหินนะครับเป็นเจดีย์นะครับ นี่ครับ เนี่ยเขาจะเป็นก้อนหินนะผมเป็นเนี่ยเป็นก้อนหินใหญ่แล้วก็ก้อนหินเล็กแล้วก็มีก้อนหินรูปสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจว่า อ่าจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับอาจจะเป็นเจดีย์หรือเปล่านะครับผม ส่วนโอ้โห ฝั่งใกล้ๆกันนะครับผมน่าจะเป็น พระพุทธรูปนะครับที่พังนะที่แตกที่หักนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับจุดนี้ นี่ครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจุดนี้เขา นำมาทิ้งไว้หรือว่า ยังไงเนาะนะครับผมขอไม่แตะต้องแล้วกันนะครับ คือยิ่งเดินลงมานะครับยิ่งได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ โอ้โห จุดนี้ก็นะครับ เงียบสงบนะ ไม่แน่ใจว่าจุดนี้พระท่านอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นเพิงถ้ำเลยเนาะ เป็นเพิงหินเข้าไปนะครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับผม นี่เป็นบ่อน้ำทิพย์นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นเจ้าแม่ธรณีนะครับ โอ้โห น้ำน่าจะนะครับ เห็นไหมน้ำด้านหลังนะครับ ไหลมานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตาน้ำหรือเปล่านะครับเนาะ นี่ครับ น้ำไหลมาตลอดเลยนะ แล้วก็มาอยู่ตรงบ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมกุมภลักษ์นะครับ เมื่อก่อนนะ น้ำอาจจะท่วมบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำวนในจุดนี้นะครับ ทำให้เป็นหลุมลงไปเนาะ น่าจะลึกนะผมว่านะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ โอ้ นะครับ ก็ผมของเจ้าแม่ธรณีนะครับ จะเป็นไม้นะ เฮ้ย เขาน่าอ๋อเขาน่าจะปั้นเอาครับ ปั้น เป็นปูนปั้นนะครับ ตรงนี้เป็นโขดหินนะครับ เป็นก้อนหินก้อนใหญ่มากเลยนะ เป็นเพิงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็นะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นนางกวักนะครับ บ่อน้ำก็อัศจรรย์มากเลยเนาะ ก็คือเป็นหินนะครับ คือไม่ได้ก่อปูนอะไรใส่นะครับ ก่อปูนแค่เป็นน่าจะเป็นแบบที่สำหรับไว้ยืนไว้นะครับ สักการะไหว้เนาะ ก็คล้ายๆบ่อน้ำฤาษีที่ผมพาไปเลยเนาะ นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเส้นทางมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นโขดหินนะครับ โขดใหญ่มากเนาะ ก็รูปร่างรูปทรงแปลกๆสวยงามมากๆนะครับ โอ้ เนี่ยผม นี่ก็ก้อนหนึ่งนะครับ นี่ก็ก้อนหนึ่งนะ โอ้ สายยางที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ต่อมาจากด้านบนนะครับ นี่ มาใส่ก๊อกตรงนี้นะครับผม ผมนึกว่าเขาต่อมาจาก อ่า น้ำตกไม่ใช่เนาะ เขาต่อลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เหมือนเป็นเพิงถ้ำนะครับ เปิดไฟให้ก่อนนะ เนี่ยผม เดี๋ยวต้องส่องดูด้านบนดีๆนะครับ อาจจะเจอแตนเจอต่อได้นะ โอ้โห ตรงนี้พระท่านน่าจะเคยทำเป็นกุฏินะผมว่า เพราะว่าตรงด้านล่างนะครับ มี การเทพื้นนะครับ ครับ ตรงนี้มีรอย เขียนด้วยนะครับ นี่คนดีนะ โอ้จุดนี้น่าจะเป็นดินถล่มลงมานะผมว่านะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายครับ ถ้ามาอยู่ใต้ก้อนหินเวลา ฝนตกลมพัดเนาะ ดินอาจจะถล่มได้นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ ก็ จะเป็นเหมือนหน้าผานะ โอ้ อันนี้นะครับ นี่ ผมว่าน่าจะเป็นห้องน้ำครับ เห็นเป็นเป็นอ่างน้ำนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นรอยแยกลงไปนะครับ ผมว่าน่าจะถล่มลงไปแน่นอนเลยนะครับ น่าจะแบบทำเสาขึ้นมาจากด้านล่างเนาะ แล้วก็ทำเป็นชานออกไปนะครับ โอ้ เห็น <laughs> อันตรายครับผม เห็นแล้วขนลุกเลยนะ โอ้โห ผมว่าเขาไม่ได้ใส่เหล็กหรือเปล่า ตรงนี้นะ ตามจริงมันต้องเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเส้นนั้นในนะครับ ไม่มีตะแกรงด้วยหรือเปล่า โอ้ อันตรายครับ ทำอย่างนี้เนาะ โอ้ เสียว นี่ครับ น่าจะมีสองห้องนะ ผมว่านะ ตรงนั้นเป็นโถส้วมครับ เห็นไหมสีขาวๆ โถส้วมนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะ ผมว่านะครับ ด้านล่างเสียงน้ำแรงมากๆนะครับ โอ้โห อุ้ย ฝั่งนี้นะครับ ผมตกใจหมดเลยนะ โอ้ ตรงนี้นะครับ น่าจะเรียกว่าถ้ำแก่นจันทร์นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะมีพระนะครับ ยกหินอยู่ เอ้ย ไม่ใช่พระ ขออภัยครับ จะมียักษ์นะครับ ยกหินอยู่นะครับ เห็นไหม โอ้ นี่ครับ เป็นยักษ์นะครับผม ยกหินอยู่นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ด้านนี้ครับ น่าจะเป็นหนุมานนะครับ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ นี่ ครับผม โอ้ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เป็นถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวไปไหว้พระด้านในกันนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนเป็นแสงลงมานะครับ เห็นไหม คือไม่ได้เปิดไฟนะครับ จุดนี้นะ โอ้ อัศจรรย์มากนะครับ ตรงนี้จะมีรูปปั้นนรสิงห์นะครับ ตรงนี้โอ้น้ำนะครับ เต็มเลยครับผม โอ้ นะครับ โอ้ คือด้านบนนะครับ เห็นไหมสังกะสีนะครับปลิวออกนะครับ ก็คือ แสงก็เลยส่องลงมานะครับยัง พระพุทธรูปนะครับโอ้โห คือแสงส่องลงมาแบบตรงจุดมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับด้านหลังนะก็จะเป็นหลังคานะครับสังกะสีนะแล้วก็จะมีก้อนหินนะครับเอามาทำเป็นผนังนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปอยู่นะครับ นะครับ อยากมากทุกข์มากอยากน้อยทุกข์น้อยไม่อยากไม่ทุกข์นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น อ่าเป็นเหมือนเศียรพระพุทธรูปนะครับ ด้านหลังก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะครับผม เต็มเลยครับ โอ้โห อ่าพระพุทธรูปพระท่านน่าจะเป็นคนปั้นนะผมว่า นี่ครับผม ก็ตรงถ้ำด้านล่างนะครับพระท่านน่าจะไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับ โอ้โห แต่เป็นเพิงถ้ำแบบใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มืดๆก็ขออภัยนะครับไฟผมน่าจะไม่พอนะ ตรงนี้มีไฟ ด้วยนะครับแต่ผมลองขออนุญาตโอ้ยตุ๊กแกถ้ำครับเห็นไหม ตกใจนึกว่างูนะครับเป็นตุ๊กแกถ้ำนะ ลองเปิดไฟดูครับ <laughs> กดไม่ได้ครับผม น่าจะเขาไม่ได้เอาไฟลงมานะผมว่า ครับก็รู้สึกว่าจะเหม็นขี้ค้างคาวนะครับจุดนี้ อ๋อ นะก็ที่พระท่านนะครับสร้างเป็นรูปปั้นแบกหินไว้น่าจะมีความหมายนะผมว่าน่าจะช่วยนะครับไม่ให้หินแบบถล่มล้มลงจริงๆแหละครับผมว่านะเพราะว่าตรงนี้เป็นเพิงหินแบบใหญ่มากๆนะครับเห็นไหม ถ้าเกิดไม่มีค้ำไว้ฝั่งนี้นะครับผมว่าน่าจะต้องหักลงมาในสักวันนะครับผม โอ้แต่จุดนี้อัศจรรย์มากๆนะครับนี่ แบบแสงส่องลงมานะครับผม ยังพระพุทธรูป นึกว่าเปิดไฟที่จริงไม่ใช่นะครับ หลังคาปลิวหายไปนะครับเลยเกิดช่องไฟขึ้นมานะครับ สวยงามมากๆนะ ถ้าใครอยากมาชมนะครับ วัดถ้ำแก่นจันแดงนะครับ ก็มาได้ครับอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันกับวัดดอยธรรมเจดีย์นะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ ก็เป็นภาพที่อัศจรรย์มากๆเนาะ โอ้โหสวยงามมากๆครับ นี่ครับ ก็ด้านหน้านะครับจะเป็นหน้าผาลงไปนะครับ จะมีต้นดอกจำปานะครับโอ้โห มีประมาณสี่ต้นนะครับผมที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับคือผมว่าน่าจะหลายปีมากๆนะถึงใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับนี่ โอ้โห อ๋อเนี่ยครับผมตรงนี้จะเป็นต้นแก่นจันทร์นะครับเป็นต้นแก่นจันแดงเนาะนี่ครับคือต้นใหญ่มากๆนะครับดู ป๊อดคือปกติผมเห็นในป่าในเขาเนาะต้นจะเล็กๆเองนะครับตัวเนี้ยเป็นต้นที่ใหญ่มากๆเลยนะผมว่า น่าจะเกือบหกสิบเซนเลยนะครับลำต้นความใหญ่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นี่ครับดูต้นเขานะครับยาวใหญ่ขึ้นไปด้านบนนู่นครับผม ต้นแก่นจันแดงเนาะที่มาของนะครับถ้ำแก่นจันทร์นะครับจะมีอยู่หน้าถ้ำเลยนะครับ นี่ลักษณะถ้ำนะครับ ก็สวยงามมากๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเพิงหินเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีบันไดเดินไปด้วยนะครับ หลงตนหลงโลก ตรงนี้เหมือนเป็นรูนะครับเดี๋ยวนะ ผมลองมุดเข้าไปดูก่อนนะครับ อ๋อ เป็นเหมือนนะครับหลุมนะครับตรงนี้ เหมือนเป็นหลุมกุมภลักษ์เนาะแต่มีเศษหินเต็มเลยนะครับผม เป็นทางไหลของน้ำมานะครับ ก็ทางไปเรื่อยครับฝั่งนี้ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นก้อนหินคนละก้อนนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นเพิงถ้ำนะครับ คือมาอย่างนี้ต้องดูด้านบนนะครับผมเป็นเพิงถ้ำแล้วก็ น่าจะเป็น ที่พระท่านมาจำพรรษาอยู่เมื่อก่อนนะผมว่านะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ ก็มีรังแตนเหลืองร้างนะครับผม อันนี้คือแตนเหลืองนะครับ โอ้ยตุ๊กแกโอ้ยตกใจ ครับตุ๊กแกถ้ำออกพอดีโอ้ ขออนุญาตนะครับ โอ้ ดีนะครับที่เป็นตุ๊กแกนะครับ นี่นะครับมาคนเดียวอันตรายนะครับผมต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกนะครับรังนึงนะครับแต่ร้างไปแล้วนะครับ โอ้ โหเนี่ยครับ คือรังแตนเต็มไปหมดเลยเนาะ ด้านในนะครับเหมือนเป็นหินเนาะ เป็นหินเป็นก้อนนะครับผมไม่สามารถมุดเข้าไปได้นะครับ เป็นเหมือนแบบหน้าคนมองอยู่เลยนะ พูดแล้วขนลุกครับ ผมว่าออกไปดีกว่านะ ครับผมก็หลังจากที่ออกมาจากใต้เพิงหินจุดนี้นะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีบันไดลงไปนะครับผมน่าว่าน่าจะเดินลงไปชมน้ำตกนะครับจุดนี้ ฝั่งนี้นะครับเป็นโขดหินสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่าน่าจะปล่อยอ่า ร้างมานานนะครับแต่ก็จะมีนะครับ เนี่ยเข้ามาถางหญ้านะครับผมมาดูแลรักษานะครับ มีคนมาดูแลรักษาเรื่อยๆนะผมว่า เนี่ยผม ได้หินนะครับผม ครับ ฝั่งนี้ก็หินนะครับเป็นเพิงออกมาเหมือนกันนะครับ ด้านล่างเสียงดังมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินตามทางลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพิงหินเหมือนกันนะครับ โอ้โห เพิงหินแบบยื่นออกมาไกลอยู่นะครับสามารถเข้าไปด้านในได้เลยครับ หลบแดดหลบฝนได้เลยนะ นี่ครับ สวยมากๆนะครับ ครับอันนี้เพิ่งตัดหญ้าตัดต้นไม้ไปนะผมว่านะครับ ก็ยิ่งเดินมาใกล้ๆนะครับเสียงน้ำตกนะครับยิ่งดังขึ้นดังขึ้นเนาะ ครับ เส้นทางเดินนะครับ อืม เอ้ย ลุยครับผมวันนี้ โอ้ เดินมาเจอสวนดอกไม้นะครับสวยมาก นี่ครับ ดอกสีชมพูหวานเลยนะครับ นี่ครับผม สวยเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าถ้ำแก่นจันทร์นะครับ พอลงมาด้านล่างแล้วก็คือเห็นแบบ ความยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับแล้วก็ จะเห็นนะครับเขาเอาก้อนหินเนาะนะครับมาเรียง มาถมเรียงไว้นะครับน่าจะไม่ให้ ดินถล่มลงมานะครับผม โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ครับลงมาถึงด้านล่างจนได้นะครับ โอ้ เสียดายนะครับน้ำขุ่นมากนะ ฝนน่าจะเพิ่งตกหยุดตกไปนะครับ นี่ ผมว่าถ้าปกติน้ำจะน่าจะใสอยู่ครับขนาดนี้ก็ยังใสอยู่นะ นะครับ อาจจะขุ่นตอนฝนตกนะครับผม ก็คือผมไม่สามารถไปไหนได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นรกมากนะครับผมด้านบนก็รกมากนะครับตรงนั้นมันมีหินบังอยู่นะครับก็คือมาได้แค่ในจุดบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวเดินขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่านะครับน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินขึ้นมาถึงด้านบนนะครับแล้วนะครับ นะจุดนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าถ้ำแก่นจันทร์นะครับผมอยู่ที่วัดถ้ำแก่นจันแดงนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับถ้าใครอยากมาครับก็ search หาได้เลยนะครับ เหนื่อย ผมเดิน ตรงขึ้นมาครับเลยเหนื่อยมากนะครับผม โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะผมชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมaunคนหลงป่าด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ